เรื่องของฟรีวีซ่าไทยจีนกันหน่อยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีการส่งผลให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 7 เท่าบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Ctrip นั่นเองนะคะ ทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนายชัยวัชรงค์ได้มีการเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลค่ะเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและก็จีนจะเห็นความสำเร็จสะท้อนจากตัวเลขการท่องเที่ยวที่มั่นใจว่าจะมีจำนวนสูงขึ้น กระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยหลังจากการลงนามความตกลงยกเว้นการลงตราซึ่งกันและกันสำหรับนักท่องเที่ยวไทยและจีนหรือวีซ่าฟรีไทยจีนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ โดยความตกลงดังกล่าวจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ จะส่งผลให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีน ค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 7 เท่าค่ะ จากปกติผ่านเว็บไซต์ Ctrip นะคะ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์บริการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของจีน โดยเขาได้มีการระบุนะคะว่า 5 จุดหมายในไทยที่ถูกค้นหามากที่สุด ได้แก่อันดับหนึ่งเลยค่ะพี่กุ้งคือกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ภูเก็ต เชียงใหม่ เกาะสมุย และพัทยาค่ะ ในขณะเดียวกันที่ชาวจีนค้นหาแหล่งท่องเที่ยวในไทยนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็ค้นหาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีนมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ โดยพบว่าเพิ่มขึ้นมากกว่า 4 เท่าเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้านะคะ ซึ่งมีการค้นหาบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า trip.com ค่ะ ที่เป็นเว็บไซต์จองที่พัก ตั๋วเครื่องบินและการท่องเที่ยวแบบออนไลน์นั่นเองค่ะ โดยเมืองที่นักท่องเที่ยวชาวไทยค้นหามากที่สุดก็จะได้แก่เมืองเซี่ยงไฮ้ เฉิงตู ฮาบิน เซินเจิ้น ปักกิ่ง เทียนจิง ฉงชิ่ง และจางเจียเจี้ยนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่เดินทางเข้าประเทศไทยค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ก็ระบุอีกนะคะบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเฉลี่ยกว่า 20,000 คนต่อวันเป็นอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่เดินทางเข้าไทยในปี 2567 นะคะซึ่งนอกจากนี้เองค่ะทาง China International Travel Service นะคะยังระบุอีกว่าผลจากมาตรการดังกล่าวก็ทำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะต่างชาตินะคะให้ความสนใจเป็นอย่างมากโดยไทยถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งก็มีปริมาณการจองเที่ยวบินไปยังประเทศไทยมากที่สุดนั่นเองนะคะซึ่งนโยบายดังกล่าวก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางนะคะไปเที่ยวประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินก็ได้บอกนะคะว่าเชื่อมั่นว่าการสนับสนุนการท่องเที่ยวไม่เพียงแต่จะส่งเสริมการกระชับความสัมพันธ์ระดับประชาชนแต่ยังจะช่วยส่งเสริมทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในไทยรวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นค่ะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบจากนักท่องเที่ยวที่ส่งตรงถึงเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายในไทยนะคะกระตุ้นรายได้ให้ประชาชนได้ถึง ตั้งไปจนถึงระดับรากหญ้าซึ่งก็เชื่อว่าผลจากการดำเนินการมาตรการวีซ่าฟรีไทยจีนจะช่วยส่งเสริมการเดินทางระหว่าง2ประเทศและก็ยกระดับความสำคัญของหนังสือเดินทางไทยตามแนวทางที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญนั่นเองค่ะ